เอาละครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่หมอบริ Channel และตอนนี้เราอยู่กันในเกม Identity V อีกแล้วนั่นเองสำหรับคลิปนี้ผมจะมาเล่น skin ใหม่ล่าสุดของ hell ember หรือเจ้ายมบาล skin นี้ได้รับฟรีๆในเส้นทางตรรกะสำหรับซีซั่นที่แล้ว ใครเก็บไม่ทันก็สามารถซื้อในร้านค้าได้ ชื่อของเขาเต็มๆคือปลื้มสุข แต่มองไปมองมาเหมือนลุงมากกว่า โอเค รูปเกมในวันนี้จะเป็นยังไง เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลย และตอนนี้เราเข้ามาอยู่กันในเกมเป็นที่เรียบร้อยนี่คือ skin ลุงเอ้ยไม่ใช่ skin เปี่ยมสุข เดี๋ยวมันจะไม่ได้มีแค่นกเท่านั้นที่บินได้ช่องเราก็จะบินได้เหมือนกัน โดยในคลิปนี้ผมเอาเครื่องประดับน้องเอมม่ามาด้วยจะเปลี่ยนตุ๊กตาธรรมดา ให้เป็นเอมม่าสุดแสนจะน่ารักนั่นเอง มาเดี๋ยวเรามาเริ่มหาทางด้านของผู้รอดชีวิตกันหน่อย มีเงาวิ่งดุกดุกอยู่ด้านหน้าเป็นโพสต์แมนบุรุษไปรษณีย์
Hello.
เฮ้ยมาจากสาขาไหนฮะไปส่งหน้าค่ายนะอย่าอย่าอย่ามาส่งในค่ายไม่อนุญาตนะออกไปออกไปจากตรงนี้ออกไปจากตรงนี้ก็บอกว่าออกไปจากตรงนี้ยังจะวิ่งวนมาอีกยังยังยังมึงยังไม่เลิกเดี๋ยวเดี๋ยวช่องมึงบินเดี๋ยวช่องมึงบินจริงๆแล้วข้างหน้ามีไม้ให้เล่นกันอยู่โพสต์แมนวิ่งยาวๆแต่ไปไม่ทันแล้วครับโอ้โหร่วงไปก่อนเป็นคนแรกแล้วเครื่อง cipher ยังเหลือตั้งห้าเครื่องครับจับฮิวขึ้นมาตรงนี้มี basement อยู่ตรงบริเวณบ้านเล็กกันด้วยแล้วเหมือนจะเอาลงไปเลยโอ้โหลุงแกเขี้ยวจริงๆฮะจังหวะนี้แล้วจับมายาวๆมีคนดีคดเครื่องอยู่ด้านบนอีกหนึ่งคนเดี๋ยวต้องไปดูว่าเป็นใครและตรงนี้อาจจะต้องวางเอ็มมาไว้ก่อนสักหนึ่งคนแล้วเดินขึ้นมาด้านบนมาดูว่าจะเจอกับใครแล้วตรงนี้เสียงการถอดรหัสยังคงดังชัดเจนเดินมาเช็คตรงนี้แล้วเป็นบาร์เมดบาร์เทนเดอร์สาวโอ้โหจังหวะนี้พับไม้ได้สวยงามมากๆลุงปลื้มสุขต้องเคลียร์ไม้กันไปก่อนแล้วใส่ไฟให้กับตุ๊กตายางลงไปแล้วจังหวะนี้ตีจะไม่เช็ดเลือดแล้วลงมาด้านล่างมีการช่วยขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยทางด้านของไอรางเขียวหัวทางด้านของโพสต์แมนไปหนึ่งแล้วตีซ้ำไปทางด้านของตัวบาร์เทนเดอร์แล้วยังไม่โดนงามยาวยาวแล้วโอ้โห จังหวะนี้จ่ายไฟวิวเอฟเฟกไปแล้วแต่ยังไงยังโดนอยู่เหมือนเดิมฮะทำให้ชัตเตอร์ลัวแพทริเซียบาดเจ็บไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จับฮิวโพสต์แมนระหว่างที่เก้าอี้จะรวยกันไปก่อนเป็นเฟสที่สองครับ เอาละฮะเดี๋ยวต้องมาดูว่าใครจะเข้ามาช่วยแล้วลุงปลื้มสุขขึ้นมาด้านบนแล้วครูดาวเหมือนจะมาแล้วด้วยเดี๋ยวรอเซตทางด้านของตุ๊กตาเอมม่าไว้ด้านล่างกันนิดหนึ่งแล้วตรงนี้คืนสู่ด้านบนแล้วตีจังหวะแรกยังไม่โดนแล้วมีบริงขาอยู่ในมือแล้ววิ่งยาวๆแล้วมีเก็บการไปก่อนเลยฮะเอาละครับผมเจ็บไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับทางด้านของเอชาเต้หรือว่าแม่ภาษาเพติเซียส่วนโพสต์แมนเหมือนจะโดนขายตายแล้วเลยหรือเปล่าแล้วเปลี่ยนมาเป็น teleport ต้องหาเป้าหมายรายต่อไปแล้วเหมือนจะเป็นแพทริเซียที่อยู่ใกล้ๆง้างเอมมาร่างสีแดงปาไปแล้วใส่ไฟให้ไปด้วยแล้วไล่จี้ก้นกันไปเรื่อยๆส่วนลุงปลื้มสุขดักหน้าแบบนี้จะตีได้หรือเปล่าแล้วโดนเอฟเคิร์ไปหนึ่งเข้ามาใกล้ๆแล้วหัวเข้าไปแล้วเรียบร้อยโอ้โหคือใช้คำสาปได้ดีแล้วครับแต่ว่าเข้าไม้ไม่ทันแหละ ตรงนี้จับหิ้วขึ้นมาครับเก้าอี้จะรวดอยู่ไม่ไกล โอ้โหแล้วเหมือนจะมีคนพยายามที่จะแก้หุ่นตุ๊กตาร่างสีแดงด้วยวางเก้าอี้จะรวดกันไปก่อนแล้วจะใช้ร่างเหลืองมาดักอยู่ที่เก้าอี้จะรวดกันอีกหนึ่งทีต่อมาดูว่า Hell Ember จะกลับไปโซนไปเฝ้าเก้าอี้ได้ทันเวลาหรือเปล่าแล้วเหมือนจะมีการปล่อยมือจากตุ๊กตาร่างสีแดงไปที่เรียบร้อยแล้วด้วยแล้วมี Perfumer เข้ามาใส่ไฟให้กับร่างเขียวแล้วตีซ้ำไปหนึ่งทีโดนทางด้านของตัวนักปรุงน้ำหอม Perfumer กันไปแต่ยังไงก็ยังช่วยจากเก้าอี้ได้ทันเวลาแล้ว Hell Ember ไล่ยาวๆแล้วตีเป็น Perfumer ร่วงไปเป็นอีกหนึ่งคนครับ แล้วมีแพทริเซีย standby อยู่ใกล้ๆจับหิ้วขึ้นมาก่อนเดินมาจะวางเก้าอี้จะหลวนแล้วต้องปล่อยทิ้งไว้ข้างล่างกันก่อนแต่แพทริเซียก็ไม่มีการสับเกิดขึ้นแล้วร่างแดงเหมือนจะไม่ได้ไล่ล่าใครเดี๋ยวเราจะเทไปที่ร่างแดงแล้วจะเทกับร่างเหลืองอีกหนึ่งรอบแล้วจะมีใครช่วยไหมแล้วมีแพทริเซีย standby อยู่ใกล้ๆเดินไล่บีกันเข้ามาตรงนี้มีไม้ให้เล่นแล้วตีไปจังหวะแรกยังไม่โดนต้องเคลียร์ไม้ทิ้งกันไปแล้วทางด้านของพลังโกรธมันยังไม่เต็มแต่ว่ามีการแอบแซบแอบช่วยกันมาเป็นที่เรียบร้อยต้องไล่ตามตัวดีตัวเดิม Perfumer กันไปก่อนข้ามหน้าต่างกันไปส่วน Hell Ember ก็ตามกันมามีไม้ให้เล่นกันอยู่จะพับเลยหรือเปล่าพับไม้แบบนี้แล้วเดี๋ยวใช้ร่างแดงดักไม้กันเอาไว้ก่อนแล้วไล่ตามกันมาใหม่ได้รับความเร็วจากการสลับร่างครับ โอ้โหแล้วเล่นบริเวณจุกได้ดีสำหรับ Perfumer ส่วนพลังแห่งความโกรธนี่มีการเกิดขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยไล่บีกันเข้ามาฉีดยูโฟเรียไว้ก่อนสักนิดหนึ่งแล้วส่วน Hell Ember ตีจังหวะนี้หูยย้อนรอยกลับไปได้สำหรับนักปรุงน้ำหอมต้องมาตั้งต้นไล่กันใหม่แล้วก็โดดข้ามหน้าต่างแบบนี้วางล่างลาวากันเอาไว้แล้ว Hell Ember ลุงปลื้มสุขไล่บีมาสาม สอง หนึ่งแล้วก็แบมเข้าไปหนึ่งทีไปทางด้านของ Perfumer ครับร่วงลงไปอีกหนึ่งรอบและรอบนี้จะเป็น phase ที่สองส่วนเครื่อง Cypher เหลือแค่เครื่องเดียวเท่านั้นจับฮิวขึ้นมาเก้าอี้จะรวดอยู่ไม่ไกลสักเท่าไหร่ฮะ เดินกันมายาวๆแล้วตุ๊กตาอยู่ค่อนข้างไกลนะสำหรับตัวร่างเหลืองครับเดี๋ยวอาจจะต้องเรียกมาโซนที่หน้าเก้าอี้กันก่อนแล้วกับร่างแดงอีกหนึ่งรอบเข้ามาไกลๆตรงนี้มีพลังแห่งความโกรธเกิดขึ้นด้วยแล้วมีบาเมตตีไปก่อนหนึ่งทีและจะใส่ไฟได้ทันหรือเปล่าแล้วตีเข้าไปแล้วเรียบร้อยครับแล้วจุดเครื่องขึ้นมาตรงนี้เข้ามาใกล้ๆแล้วใจร้อนไปนิดนึงสำหรับเฮลเบอร์หรือว่าลุงปลื้มสุขแล้วตีไปตรงเก้าอี้มีการจุดกันขึ้นมาที่เรียบร้อยไปเกมการจุดสาม เอาละฮะผลสกอร์น่าจะออกรูปเกมเสมอหรือเปล่าแล้วตรงนี้ล่างเหลืองตุ๊กตาก็วิ่งฉีกไปค่อนข้างไกลมีกันเข้ามาใกล้ๆตีทิ้งไปอีกหนึ่งที teleport ในมือนี่พร้อมจะทำงานแล้วด้วยแล้วมีคนถอดตุ๊กตา teleport ยัดเข้ามาตรงนี้เจอกับแพทริเซีย เอาละฮะลุงปลื้มสุขตาแดงๆไว้ใจบ่ได้กาต้องกลับเอา Perfumer กันก่อนครับ เพราะไม่เช่นนั้นบอกเลยว่ามีโอกาสที่จะลุกได้แล้วโอกาสที่จะเก็บสามนี่จะหลุดลอยไปโดยทันทีจับฮิวขึ้นมาแล้วเหมือนจะมีเสียงเปิดประตูคาไว้ด้วยครับ เอาละฮะเดี๋ยวต้องมาดูว่าจะไปโซนประตูทันหรือเปล่าซึ่งน่าจะเป็นแพทริเซียนี่แหละ จะวางเก้าอี้จะรวดแล้วบอกเลยว่า bye bye กับคฤหาสน์แน่นอน เดินมาไล่ตรงนี้กันก่อนแล้วทันหรือไม่ทันแล้วประตูเปิดเรียบร้อยแล้วครับ โอ้โหแล้วโดนสามสามโมงสามเอ้า แล้วเดี๋ยวทำไม บาเมดโดนล่างตุ๊กตาตีร่วงกันไปครับโอ้โหแบบนี้บอกเลยว่าหวานเจี๊ยบแน่นอน จับบาเมขึ้นมาวางเก้าอี้จะรวดกันไปก่อนต้องมาดูแล้วแหละว่าแพทริเซียจะมาช่วยหรือเปล่า โอ้โหจากเกมเสมอกลับกลายเป็นชนะแล้วกลับมาสู่ที่ร่างแดง เดินมาเช็คกันหน่อยแล้วเหมือนจะมีการเคลียร์ตุ๊กตาร่างสีเหลืองออกไปเป็นที่เรียบร้อย มาตรงนี้ตาแดงๆยังคงอยู่อีกสามสิบวินาทีแล้วเจอแล้วด้วยครับไปเจอกับทางด้านของแพทริเซียที่ไม่มี F Curve รู้คำสาปเลยไล่บีกันเข้ามาใกล้ๆตรงนี้ได้หรือไม่ได้ยังยืนรอกันอยู่แล้วรออะไรแล้วโดนตีทิ้งเข้าไปแล้วเรียบร้อยโอ้โหจะเกมเสมอกับกลายเป็นเกมเกมสี่เฉยเลยครับ น่าจะกะให้ตีแล้วก็ทะลุเข้าไปสู่ประตูทางออกครับแต่สุดท้าย โดนตีร่วงครับ โอ้โหกลับกลายเป็นหวานเจี๊ยบไปครับสำหรับเกมนี้และนี่คือ skin ใหม่ล่าสุดของ hell ember หรือว่ายมบาลกับ skin ที่ชื่อว่าลุงตัวเฮ้ยไม่ใช่ skin ปลื้มสุขเอาละครับผมสำหรับคลิปต่อไปอยากดูอะไรก็คอมเมนต์บอกกันมาแล้วกันวันนี้ผมลาทุกคนไปก่อนพร้อมกับรอยยิ้มของลุงบ๊ายบาย
สวัสดี ซาโยนาระ